วันนี้ก็เข้าสวน ที่เป็นต้นทุเรียนกับโกโก้ผสมกันนะครับ ก็จะมีลักษณะของ ต้นทุเรียนและ ต้นโกโก้ ที่แซมไว้เล็กน้อยนะครับ หน้านี้นะครับเราก็ปลูกโกโก้ก่อนนะครับ แล้วก็ต่อมาก็ปลูกต้นทุเรียนนะครับ อันที่จริงเราจะต้องปลูกต้นทุเรียนให้สูง แล้วก็ปลูกโกโก้ตามหลังนะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เรามีวิธีการแก้ที่ผมทำ ก็คือเราจะต้องมีการ ตัดแต่งกิ่งต้นโกโก้ให้มันเล็กนะครับ แล้วก็เตี้ย แล้วก็ให้ต้นทุเรียนขึ้นไปก่อนนะครับ นะ อันนี้คือต้นโกโก้นะครับ ที่เรา ตัดแต่งกิ่งนะครับ อันนี้คือดูใบ นะ ที่เราได้ทำการตัดกิ่งแล้วก็แต่งกิ่ง เมื่อประมาณ สามสัปดาห์ที่แล้วมั้งครับจำไม่ได้ละ แต่ไม่เป็นไรนะครับ ทีนี้ข้อดีของการปลูกโกโก้ก็คืออะไรครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ต้นโกโก้นะครับ ก็จะมีลูกโกโก้นะ ที่มีแต่ละระยะไม่เหมือนกันนะครับ ในหนึ่งต้นนะครับก็จะมีพวกที่เป็น ลูกเล็กๆก็มีนะครับไอ้ตัวนี้ครับ ลูกที่ใหญ่แล้วก็ใกล้จะเก็บได้ไอ้ตัวนี้นะครับ เนี่ยอันนี้เก็บได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วก็จะมี เนี่ยโกโก้แต่ละขนาดแต่ละระยะไม่เหมือนกัน นะครับ เนี่ยเพราะฉะนั้นเราสามารถที่จะเก็บ ลูกโกโก้ได้ตลอดทั้งเดือนเลยนะครับ นะ อย่างต้นนี้นะครับ ก็จะมีดอกเนี่ยครับดอกดอกขนาดเล็กก็มีนะครับ แล้วไอ้ลูกนี้ครับก็จะเป็นลูกโกโก้ที่ ที่อะไรครับ ที่มันเหี่ยวแล้วก็มันสละเหมือนกับว่า ลูกนี้ครับตอนนั้นผมตัดแต่งกิ่งอาหารน่าจะไม่พอ มันปรุงไม่ดีหรือว่าใบโดนตัดออกมาตรงนี้ครับ มันก็เลยต้องสละไอ้พวกที่เป็น ลูกตรงนี้ออกไปนะครับเพื่อที่จะให้ลูก อื่นๆนะครับ อยู่ได้นะครับ นะ อันนี้ก็เก็บได้เลยนะครับ นะท่านผู้ชมครับ โกโก้นี้คือปลูกไม่ยากเลยนะครับง่ายๆนะครับ อันนี้โกโก้พันธุ์ชุมพรนะครับ นะเดี๋ยวผมก็จะเก็บลูกนี้ครับ ไม่ได้พาไอ้พวกตันไกลตัด ก็หมุนหมุนตามเข็มหรือว่าทนเข็มก็แล้วแต่สุดท้ายมันก็จะหลุดเองนะครับ เนี่ยครับ ลูกโกโก้ เนาะ โกโก้ตัวนี้ก็ความยาวเท่าไหร่อ่ะประมาณสัก อืม กี่เซนนะครับ ห้าเซนสิบ สิบห้าเซนน่าจะได้นะครับ แล้วก็น้ำหนักนี้ก็ หนึ่งขีดน่าจะได้นะครับ ลูกโกโก้หนึ่งกิโลนี้ก็ประมาณ สามสี่ ลูกก็ก็น่าจะได้หนึ่งกิโลแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ นะ แล้วก็มาดูลูกอื่นๆด้วยนะครับ อันนี้ลูกจะใหญ่กว่าลูกตะกี้นะครับ เนี่ย หมุนตามเข็มนาฬิกาได้เลยนะครับ โกโก้ดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเวลาน้ำท่วมครับ นะมันไม่ตาย นะถ้าจมน้ำประมาณสองวันสามวัน หนึ่งสัปดาห์ก็ก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่ถ้าเป็นเดือนนี้ก็ไม่น่าจะไหวเหมือนกันนะครับ อ่ะ เราก็หมุนหมุนหมุนได้แล้วครับลูกโกโก้ เฮ้ได้ละ เนี่ยเก็บไว้ นะครับอันนี้ก็อีกลูกหนึ่งนะครับ พันธุ์ของโกโก้เนี่ยครับถ้าเป็นชุมพรสองไหมที่มันจะมีลูกแบนๆไม่ใช่แบน มันจะมนๆนะครับลูก ลูกจะใหญ่แต่ว่ามันจะสั้น นะ แต่แล้วแต่นะครับใครปลูกแบบไหนก็ก็ตามนั้นนะครับ นะ โอเคได้สามลูกแล้ว แล้วก็จะมี ลูกอื่นๆด้วย นะครับ ลูกนี้ใหญ่แต่ยังไม่สุกนะครับแต่อันนี้ก็เก็บได้แล้วนะครับ ก็คือผมจะมาเข้าสวนนะครับก็ประมาณ สองสัปดาห์ครั้งนะครับ นะเข้ามาเสร็จก็เก็บอะไรที่อยู่ในสวนก็เก็บไปหมดเลยพากลับบ้านนะครับ นะ ไม่มีที่เก็บละ นะลูกแบบนี้ก็เก็บไปเลยนะครับ โกโก้นะมีคนถามว่า เก็บ ผลผลิตเดือนละกี่ครั้ง ก็ขึ้นอยู่กับว่าลูกอะครับมันมีกี่ระยะนะครับ นะ มันแล้วแต่ว่า ต้นแต่ละต้นอะมันจะมีลูกที่ไม่เหมือนกันนะครับ เพราะโกโก้เนี่ยมันมีลูกเล็กลูกใหญ่ นะ มันไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นผมเก็บก็ประมาณสองสัปดาห์ครั้งนะครับ วันสองสัปดาห์ครั้งได้กี่กิโลก็ ประมาณสัก สามสี่ กิโลเองเพราะผมต้นยังไม่เยอะเท่าไหร่ เพราะว่าผมโค่นไปแล้วหลายต้นไม่ใช่ ตัดไปเพื่อที่จะให้ต้นทุเรียนขึ้นไปก่อนนะครับ นะ อันนี้ก็เก็บไปกินไปหมักไปกินโกโก้ครับเป็นโกโก้โกโก้นี้นะครับ มันจะเป็นลักษณะของ เมล็ดโกโก้คั่วนะครับที่ผ่านการหมักแล้วก็อบแห้งเสร็จก็ไปคั่วก็จะได้โกโก้ที่มี คุณภาพกลิ่นรสเหมือนช็อกโกแลตนะครับแต่ว่ามันจะเข้มข้นเหมือนกับว่ากินเข้าไปแล้วแบบ ยังไงอะ มันเหมือนว่าเรากิน ช็อกโกแลตที่ไม่ใส่น้ำตาลนะครับเข้มข้นแบบนั้นแหละครับ นะ ท่านผู้ชมจะดูไหมครับว่าข้างในเป็นแบบไหน นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องหา ไม่ได้พาอุปกรณ์อะไรมากวันนี้ นะครับ เดี๋ยวหามีดก่อนคัตเตอร์อยู่ไหน อ่าเจอคัตเตอร์ละ ดีที่มีอุปกรณ์บ้าง นะบางคนก็ถามว่าเอ๊ะข้างในมันจะเป็นแบบไหนดี ข้างในอะครับ โทษนะครับเอาเอาแบบนี้นะแบบบ้านๆเอาใบไม้ตั้งเพราะก็ไม่ได้กินนะลูกนี้จะพาให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สวัสดีครับ ข้าวหอมสวัสดีครับที่ทักทายเข้ามานะครับ พอดีว่ามืออีกข้างหนึ่งก็ ถือกล้อง ข้างหนึ่งก็แบบนี้ทำไงดีนะเนี่ย ใช้วิธีทุบดีกว่าไหมครับ เออเอางี้เลยครับ ให้ให้ท่านผู้ชมดูนะครับ เนี่ยครับ ข้างในเป็นแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะคล้ายๆกับอืมเม็ดอะไรเดีย เม็ดของ ลูกกระท้อนนะครับ อืมเนี่ยครับ แล้วเอาไอ้เม็ดนี้ครับไปหมัก หมักนี้ก็ไม่ได้ยากนะครับท่านผู้ชมครับก็คือเหมือนกับว่าเราเอา เมล็ดทั้งหมดเนี่ยครับเราก็ไปใส่ใน ลังไม้นะแล้วก็คลุมให้มันร้อนนะครับ คลุมเสร็จแล้วก็ ใส่ ห่อด้วยใบตองอะไรพวกนี้ครับกลิ่นมันจะหอมนะครับ หมักประมาณสักเจ็ดวันหรือ ประมาณนี้ครับอย่าให้มากกว่านั้นนะครับเอาสักเจ็ดวันก็ดีนะครับท่านผู้ชมครับ ก็เอาลูกโกโก้เนี่ยครับ นะ รสชาติเป็นยังไงอะครับอ๋อรสชาติมันก็แบบ หวานหวานมุนแบบไหนอะหวานบอกอธิบายไม่ถูกนะครับ เนี่ยครับก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ กินแบบนี้อร่อยไหม อ๋อแล้วแต่คนชอบอะครับ มันก็อร่อยอีกแบบหนึ่งนะ ก็ถามว่าไอ้ตัวที่เป็นเนื้อแบบนี้ครับเนี่ยที่เขากินโทษนะครับอาจจะแฉะแฉะเห็นไม่น่ารับประทานใช้มือ แต่ไม่เป็นไรจะบอกว่าเมล็ดตัวนี้ครับเขาไปทำการหมักแล้วก็สุดท้ายก็ ไป อบแห้งแล้วก็บดทำเป็นช็อกโกแลตอย่างที่หลายๆท่านที่กินนะครับ นะถ้าต้องการกินแบบสดๆผมแนะนำว่า สั่งโกโก้จากแหล่งที่เขาปลูกนะครับที่เป็นเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ ไอ้ลูกนี้ก็ไม่ได้ไปหมัก ไปกินหรอกครับแค่ว่าอยากจะให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าข้างในเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยครับ หรือน้ำหนักของ เม็ดเนี่ยครับก็ถามว่าเยอะไหมหนึ่งลูกเนี่ยสมมติหนักหนึ่งกิโล มันเล็ดได้ประมาณสักกี่กรัมเดียว ผมก็ไม่ยังไม่เคยชั่งนะครับ แต่บอกเลยว่ามันก็ ถ้าพูดถึงนะอันนี้ก็ ไม่ถึงหนึ่งขีด อันนี้ก็ เออ อืมกี่กรัมไม่แน่ใจ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เยอะนะครับน้ำหนักน้อย นะแต่สุดท้ายพอไปอบแห้งมันก็น้อยอีกนะครับ นะอันนี้คืออยากจะให้บอกว่าโกโก้ครับมันจะมีเม็ดแล้วแต่พันธุ์นะครับพันธุ์ที่สมบูรณ์หรือไม่ก็ปลูกสมบูรณ์อาหารสมบูรณ์นะครับ เม็ดก็จะใหญ่นะครับ นะ แล้วก็ ถามว่ากิโลเท่าไหร่ตอนนี้ครับก็ กิโลแปดบาทสิบบาทก็มีนะครับถ้าราคาดีหน่อยก็ปาไปสิบสองบาทนะเคยเคยเห็นที่เขาประกาศซื้อ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ขายนะ เพราะผมก็จะเอาพวกโกโก้ตัวนี้ครับไปหมักเองแล้วก็กินเองนะครับไม่ต้องไปซื้อช็อกโกแลตนะครับ นะทำเองแล้วก็ไปแช่เย็นโอ้กินอร่อยนะครับแบบออร์แกนิกแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระพวกนี้ ได้ดีเลยนะครับ ส่วนที่เป็นเปลือกพวกนี้ครับก็สามารถ ทำความสะอาดแล้วก็ตากแดดแล้วก็ทำเป็นชาเปลือกโกโก้ก็ได้นะครับก็ถือว่ามีคุณค่าที่ดีเหมือนกันนะครับ นะ ตัวนี้แข็งไหมครับ แข็งเหมือนกันนะครับ เนี่ย โอเคนะครับท่านผู้ชมครับ ใครสนใจที่จะปลูกต้นโกโก้ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งนะครับตอนนี้ภาคใต้ก็จะมีแหล่งที่ปลูกก็แถวชุมพร นครพวกนี้สุราษฎร์ธานีก็น่าจะเป็นพื้นที่ที่ปลูก เยอะอยู่นะครับ ส่วนพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ก็มีอยู่บ้างนะครับ นะก็จะเป็นพันธุ์ที่ทางบริษัท แนะนำแล้วก็ไปปลูกนะครับ แต่ผมเนี่ยก็คือไม่ได้เอาตามที่บริษัทเสนอครับ ผมหาพันธุ์เองแล้วก็ปลูกเอง นะครับแล้วก็ทำเองกินเองนะครับ นะใครมีอะไรสามารถที่จะสอบถามได้ผ่านทางแชทนะครับ สวัสดีคุณ อะไรนะสายตาไม่ค่อยดีนะครับ อย่าอะไรนะ อย่างอนเราเลยนะ อ๋อ โอเคนะ สวัสดีค่ะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่องเราเป็นช่องที่ไม่ได้ ฮารุฮารานะครับ เป็นแบบเกษตรแบบบ้านๆนะครับ แต่ทางวิชาการก็มีบ้างนะครับ เข้ามาแบบด้วยความบันเทิง ก็ได้ แต่ถ้าต้องการวิชาการสามารถที่จะแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ เมื่อวานก็ไปงานอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ทางด้านวิชาการที่มอครับ ที่เกี่ยวข้องกับการใช้เทคโนโลยีอะไรพวกนี้เห็นมีโกโก้ ว่าองค์ความรู้ที่ทางมหาวิทยาลัย มีการหมักโกโก้แบบไหนอะไรพวกนี้ผมก็ไปดูแล้วนะน่าสนใจมาก สามารถที่จะมาปรับกับวิธีการที่ผม ได้ นะครับ ทีนี้มาดู ต้นอื่นนะครับ อ้าว เรียบร้อยดีไม่ล้ม นะ ต้นนี้ครับ ดูนะครับท่านผู้ชมครับ ก็จะมีลูกนะ ส่วนพื้นนะครับเนี่ยก็จะมีพวก ผักบุ้งอะไรพวกนี้ครับก็จะมีพวกบัวบก เนาะ บัวบกมีอะไรอีกมีเยอะแยะนะครับ นะ อันนี้ก็จะเป็นลูกโกโก้ อันนี้ไม่กี่สัปดาห์นะครับเนี่ยสีออกม่วงๆสวยงามนะ เนี่ยครับ นะเวลาเราทำเกษตรความสุขของเราก็ไม่ได้อยู่ที่กินอย่างเดียวนะครับ ความสุขก็คือเรามาดูผลผลิตที่เราปลูกแล้วมีผลให้ไหม แล้วก็โกโก้เป็นยังไงบ้างนะ มันมีการแตกยอดใบใหม่ นะใบนี้ก็โดน ไอ้พวกมะลงแมลงกัดกินไปหมดแล้ว นะครับแต่ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับเราปลูกแบบอินทรีย์ นะโกโก้พวกนี้ที่ยังหลงเหลือก็ก็เก็บกลับไปหมักก็กินเอง ที่เหลือก็กระรอกก็กิน <laughs> นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราทำบุญนะครับ นะ ตอนนี้ก็ได้ สัปดาห์นี้ก็น่าจะได้แค่ลูกเดียว นะครับ นี่ตั้งนี้ก่อนก็ได้ ค่อยมาเก็บนะครับ ส่วนรอบๆนะครับก็จะเป็นต้นทุเรียนนะครับ อ่าเรียบร้อยแล้ว ว่าแล้วเชียว ว่ามัน คันๆแสบๆคันๆที่ ที่อะไรนะที่อกอะไร เนี่ยครับเจ้าทาก อร่อย อืมมีอีกเหรอ อ๋อ นะก็คือเวลาทำเกษตรนะครับ มันจะมีสิ่งมีชีวิตอย่างพวกทากอะไรพวกนี้ครับถ้าเราไม่ได้ใช้สารเคมีมันก็จะปนเปื้อนอยู่แถวนี้แหละครับ นะบ่งบอกถึงว่าเราก็ทำการเกษตร แบบไม่ได้ใช้สารเคมีด้วยมันขึ้นมาเฉยเลย เนี่ยครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูต่อนะครับ แต่สำหรับบางคนที่แพ้ทากอะไรพวกนี้ครับมันก็จะมีอาการคันๆแสบๆคันๆนะครับ ถ้าคนแพ้ก็บวมเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ สำรวจก่อน <laughs> ไม่ได้กลัวอะไรหรอก แต่มันคันนะครับผมแพ้อยู่ อ่ะต่อนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนนะครับไม่ได้สวยหรูอะไรมากนะแต่ก็ปลูก ก็โตระดับหนึ่งนะครับ อันนี้คือสับปะรดภูแลนะครับ อันนี้ก็หอมทองนะครับเดี๋ยวจะไปดูโกโก้ต้นนู้นนะครับ อันนี้คือต้นทุเรียนดูแต่ เนี่ย ไอ้ปลวกอะไรพวกนี้ก็ขึ้นมา กำจัดไม่รู้จะกำจัดแล้วมันก็ยังยังไม่ตาย นะครับ มาดูต้นนี้นะครับท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกนะครับ เนี่ย ศัตรูตัวฉกาจนะครับ ก็น่าจะเป็นพวกกระร่งกระรอกนะ พวกนี้แล้วก็กินเข้าไปแล้วมันก็ เนี่ยครับสภาพ เม็ดโกโก้ก็ตกมาอยู่บริเวณนี้นะ อืม ดู ผมว่าไม่ได้มาสองสัปดาห์ อันนี้ก็ดูเรียบร้อย อันนั้นก็เรียบร้อยไม่ได้เก็บสักลูกเลยต้นนี้ <laughs> นะ ไม่เป็นไรนะครับ ทำบุญ นี่อย่างที่บอกก็คือผมก็ได้ทำการตัดแต่งกิ่ง ต้นนี้เนาะ ขออนุญาตนะอัลลอฮ์ ดูนะครับ อันนี้ก็โดน ไอ้พวกกระรอกกิน นะแต่ละต้นก็จะมีคล้ายๆกันนะครับก็จะมีดอก นะครับแล้วก็ลูกแต่ละระยะนะครับ แล้วก็มันจะมีลูกที่สละเพราะว่าใบเราตัดอาหารไม่พอมันก็ต้องสละเป็นเรื่องปกติเพื่อความอยู่รอดของ ลูกอื่นๆนะครับ นี่ก็เหมือนกัน นี่แหละ เรียบร้อยหมดละก็จะมีประมาณแปดต้น นะครับแต่ก่อนมีสิบห้าต้นแล้วก็ตัด แล้วตัดยังไงเดี๋ยวจะพาให้ท่านผู้ชมดูตรงนี้ครับ นะ อันนี้คือต้นโกโก้ที่ผมเคย ตัดตรงนี้ครับเดี๋ยวจะให้ดู เนี่ยผมต้องตัด เนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตัด แล้วก็ให้ต้นทุเรียนให้มันขึ้นก่อน ถ้าไม่ตัดเนี่ยต้นทุเรียนจะไม่โตนะครับมันจะมีปัญหาแคระแครนนะครับ เพราะว่าโกโก้จะแย่งอาหารแล้วก็แย่งพื้นที่ นะ ทำให้ต้นทุเรียนไม่โตนะครับ แล้วสุดท้ายก็ ผมก็ตัด ก็โค่นออกมา แบบนี้ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ นะ เนี่ยครับอันนี้ โตเท่าผมแล้วครับก็จะมีห้าหกกิ่งนะ หนึ่งสองสาม แต่ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่ง ก็ต้องตัดตรงนี้ต่อดูท่า นะครับอันนี้คือวิธีจัดการสวนของผมนะครับ นั้นต้นทุเรียนนะครับ นะ ดีบ้างไม่ดีบ้าง ก็จะมีพวก ต้นกล้วยก็มี โอเคนะครับท่านผู้ชมครับสำหรับวันนี้ก็แลกเปลี่ยนกับการที่เราปลูกต้นโกโก้กับต้นทุเรียนให้อยู่ในแปลงเดียวกันทำยังไงก็คือเราต้องให้ต้นทุเรียนขึ้นไปก่อนนะครับแล้วก็จากนั้น ก็ให้ต้นโกโก้ตามหลังไปนะครับเพราะว่าโกโก้สามารถอยู่ร่วมกับพืชอื่นๆได้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ